สวัสดีครับ พบกับ OnePlus 11 5G เรือธงล่าสุดจากทาง OnePlus นั่นเอง รุ่นนี้จุดขายของเขาอยู่ที่หน้าจอสเปคกล้อง และแน่นอนว่าเขามากับ Hasselblad เช่นเดียวกับรุ่นก่อนๆนะครับ ก็ได้ทั้งเรื่องของสเปค ได้ทั้งเรื่องของกล้องด้วยนั่นเอง โดยรุ่นนี้เนี่ยเขามากับหน้าจอ LTPO AMOLED 3.0 นะครับ ขนาดเนี่ยถือว่าใหญ่ทีเดียว ถ้าไม่สังเกตนะครับ จะไม่เห็นว่าขอบจอเนี่ยมีความโค้งเล็กน้อยด้วยนะครับ ก็ถือว่าสวยงามดี มีพอร์ตเชื่อมต่อครบทั้ง USB Type C ลำโพงคู่แบบสเตอริโอนะครับ เฟรมบอดี้แบบโลหะ ภาพรวมบอดี้ถือว่าดีไซน์เนี่ยทนทานทีเดียวนะครับ โดยฝาหลังเนี่ยเขามีให้เลือก 2 สีก็คือสี Titan Black กับ Eternal Green นะครับ ก็เป็นสีแบบโทนคล้ายๆของเดิมนะครับ แต่ผมชอบสีดำมากกว่านะ แต่ไปเสียดายเหมือนกันว่าสีดำเนี่ยมีเฉพาะรุ่น 128 กิกเท่านั้นนะ และที่สำคัญคือยังมีปุ่ม Alert Slider นะครับ ก็นำกลับมาให้คุณสามารถใช้งานได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าดีแหละ ด้านระบบมากับ Oxygen OS เวอร์ชันล่าสุดนะครับ อยู่บน Android 13 ซึ่งถ้าใครเคยใช้ Oppo Realme เนี่ย คุณจะเห็นว่าคล้ายกันมากเพราะว่า R&D ร่วมกันบางส่วนนะครับ แต่ของ Oxygen OS เนี่ยมันจะมีเรื่องของการจูนระบบนะครับ เรื่องของการจัดการทรัพยากร performance ต่างๆ คือดึงประสิทธิภาพออกมาให้มากที่สุดนะครับ อันนี้คือเรื่องของ OnePlus ที่เป็นจุดขายของเขาเลยนะครับสำหรับ OnePlus 11 5G รองรับ Wi-Fi 7 รุ่นแรกด้วยนะครับ คืออาจจะเกินความจำเป็นไปเยอะ แต่หลายคนเนี่ยซื้อมาเครื่องหนึ่งแล้วใช้แบบ 3 ปี 4 ปีอะไรอย่างเงี้ย ก็น่าจะรองรับในอนาคตนะครับ รองรับ 5G 2 ซิม รองรับ eSIM ด้วยนะครับ และมันมีฟีเจอร์อื่นที่ติดเครื่องมาค่อนข้างเยอะนะ พวก Gesture Motion นะครับ แล้วก็สามารถลงแอปพลิเคชันผ่าน Play Store ได้ปกติ ก็โอเคนะสำหรับการใช้งานทั่วๆไปก็ไม่ได้ต่างจากรุ่นอื่นมากนัก แน่นอนว่ารุ่นนี้มากับ 2 ความจุคือ 128 กิกกับ 256 นะครับ โดยความจุ 256 เนี่ยจะเป็น UFS 4.0 แต่ถ้า 128 มันจะเป็น 3.1 นะ อันนี้อย่าลืมนะครับสำหรับกล้องก็มากับกล้อง Triple Camera 50 ล้านพิกเซลนะครับ จูนกล้องโดย Hasselblad นะครับ ก็ถือว่าเป็นกล้องเดียวกับคือถ่ายภาพออกมาเนี่ยสวยงามแน่นอนนะครับ เมนูการใช้งานต่างๆเนี่ยก็ไม่ได้ต่างจากรุ่นก่อนหน้าอย่าง OnePlus 10T อะไรต่างๆ มากนักนะครับ ก็มีเลนส์ tele zoom ที่ 32 ล้านเนาะเลนส์ปกติ 50 นะครับ และ ultra wide นะครับที่ 48 ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็มีโหมดต่างๆ มากมายนะครับ มีโหมด Portrait นะครับ มีวิดีโอแล้วก็สามารถถ่ายภาพแบบ expand ได้ด้วยนะครับ ซึ่ง expand มันจะเป็นแบบอัตราส่วนคล้าย medium format ของทาง Hasselblad เองนะครับ อันเนี้ยเวลาเราถ่ายวิวถ่ายอะไรออกมาแบบถ่าย street เนี่ย ผมว่าออกมาสวยดีนะครับ เรื่องสีสันต่างๆ แน่นอนว่าทาง Portrait ของเขาเนี่ย32 ล้านคือมีการอัปเกรดจากโมเดลก่อนเยอะมากนะครับ คือถ่ายออกมา skin tone อะไรต่างๆ สามารถปรับได้นะครับ beauty ความเนียน คือสามารถคาดหวังคุณภาพได้เลยนะสำหรับรุ่นนี้อื่นๆเดี๋ยวได้เครื่องมาจะลองรีวิว รูปเต็มกันอีกทีนะครับ แต่ถ้าใครชอบกล้องก็ไม่น่าจะผิดหวังนะสำหรับรุ่นนี้นะครับสำหรับ OnePlus 11 5G ก็เป็น flagship ที่ตอบโจทย์เรื่องของ performance แน่นอนนะครับ ใช้ Snapdragon 8 Gen 2 ซึ่งการันตีเรื่องความแรงแน่นอน และที่สำคัญคือมันเย็นกว่ารุ่นก่อนแน่นอนนะครับ ส่วนอื่นๆก็มีเรื่องของกล้องเนาะที่เป็นกล้อง Hasselblad นะครับ อัปเกรดเรื่องของเซนเซอร์ มี OIS นะครับ มี Ultra Wide ที่คุณภาพสูง มีเลนส์ Portrait 2 เท่าด้วยนะครับ แล้วก็มีอื่นๆ เรื่องของชาร์จเร็ว 80 วัตต์นะครับ body ที่ทนทานใช้งานได้โอเคนะครับ แต่ถ้าใครใช้งานเยอะนะ ผมแนะนำซื้อรุ่น 256 กิกไปเลยนะครับ ราคาเนี่ยอยู่ที่ 32,990 บาท กับรุ่นแรม 16 256 นะครับ แต่ถ้ารุ่นแรม8บวก128 จะถูกกว่า 3,000 นะครับ แต่ 128 สำหรับ flagship เนี่ยโคตรบาปนะครับ ดังนั้นเนี่ยซื้อรุ่นท็อปไปเลยดีกว่านะครับ ก็เปิดจองแล้ววันนี้นะครับ ผ่านทุกช่องทางขายโดยเฉพาะออนไลน์นะครับ โปรดีมากๆสำหรับวันนี้ขอจบเท่านี้ครับ สวัสดีครับ